วันที่ สามสิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายสุวัฒน์ วงศ์สุวัฒน์ รองอธิบดีกรมประมง เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพิ่มศักยภาพในการปฏิบัติงาน บังคับใช้กฎหมายในการป้องกันและปราบปรามการลักลอบนำเข้าสินค้าประมงผิดกฎหมาย ตามนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมให้เกียรติเป็นวิทยากรบรรยายในหัวข้อ นโยบายในการปราบปรามการนำเข้าสินค้าประมงผิดกฎหมายโดยมีนายอานันต์ อัลมาด ผู้อำนวยการกองตรวจสอบเรือประมงสินค้าสัตว์น้ำและปัจจัยการผลิต นายสิทธิพล เมืองสง ผู้อำนวยการกองตรวจการประมง นายธีรพงษ์ อภัยภักดี ผู้อำนวยการกองบริหารจัดการเรือประมงและการทำการประมง เจ้าหน้าที่สังกัดกองตรวจสอบเรือประมง สินค้าสัตว์น้ำและปัจจัยการผลิต และกองตรวจการประมงจำนวน แปดสิบ คน เข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมอานนท์กรมประมงโอกาสนี้ได้รับเกียรติจากพันเอกรวิรักษ์ สัตตบุตร คณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจพญานาคราชบรรยายในหัวข้อ การเพิ่มประสิทธิภาพในการบังคับใช้กฎหมาย และการวิเคราะห์ปัญหาอุปสรรคในการป้องกันและปราบปรามการลักลอบนำเข้าสินค้าประมงผิดกฎหมาย การประชุมเชิงปฏิบัติการครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปดโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและทักษะที่จำเป็นต่อการปฏิบัติงานให้แก่เจ้าหน้าที่ทั้งด้านการบังคับใช้กฎหมาย การสืบสวนสอบสวน การควบคุมสถานการณ์ ตลอดจนบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงาน เพื่อให้การปฏิบัติงานมีมาตรฐานเดียวกัน เป็นไปอย่างถูกต้อง โปร่งใส และมีประสิทธิภาพสูงสุด